Wildtrak ขับสี่สีขาวมุกค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่ทุกคนตามหาและรอคอยค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุก ราคาตัวรถจะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ แล้วก็สีขาวมุกเนี่ยต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ แต่งหล่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้า เอ่อรุ่นเดียวกับแบบ Raptor ค่ะ F O R D Ford แบบนี้นะคะ สีดำตัดขอบสีขาวนะคะ สวยมากๆก็และไฟด้านบนตัวนี้ไฟ สาม จุดสีส้มสามารถเลือกสีได้ด้วยนะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไร ตรงนี้นะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตก็คือใหญ่ๆเต็มผืนฝากระโปรงเลยค่ะ เป็นสีขาวมุก ตัดกับสีดำแล้วก็มีโลโก้รูปแรดแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า C-Cam นะคะ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ก็คือไฟตัว C ตรงนี้จะชัดมากๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วแบบนี้ เป็นรุ่นขับสี่เลย ก็คือไฟมันจะเป็นเปิดปิดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ สูงต่ำอัจฉริยะให้ด้วย แล้วก็ติดในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ เพื่อเสริมให้ตัวไฟหน้าเนี่ยดูคมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับระบบการขับขี่อัจฉริยะนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันสูงสุดของ Ford เลยนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ Stop and Go ด้วย เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวดูด้านข้างบ้างค่ะว่าด้านข้างเนี่ยแต่งอะไรกันบ้าง ตัวนี้เป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้ว มาพร้อมกับหมุดสีเงิน แล้วก็คันนี้ยกความสูงของตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ใส่แม็กลายมาเวลนะคะ สีดำขีดแดงแบบนี้ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางมอนสเตอร์นะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ สองศูนย์ นะคะ ก็เวลาใส่ขอบ ยี่สิบ offset ศูนย์นะ มันก็จะไม่ล้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่อง bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าภายในเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงในรุ่นของขับสี่นะคะ เริ่มจากแผงประตูเลยค่ะ แผงประตูตรงนี้นะคะ เป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายสีส้มนะคะ ตรงนี้จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับกระจกนั่นเอง เอ่อ central lock ค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นปรับไฟนะคะ ก็ปรับระดับได้จากตรงนี้เลย Push Start ค่ะ ช่องแอร์ แล้วก็หน้าปัดตรงนี้นะคะ จะเป็น สาม มิติรูปรถแบบนี้สวยมากๆค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้นะคะ เวลาเราจะใช้ระบบเอ่อ Adaptive Cruise Control แล้วก็ตรวจจับรถคันหน้านั่นเองค่ะ จอกลางตรงนี้เป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็น Wireless Charger นั่นเองค่ะ ก็สามารถวางมือถือไปได้เลยนะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ สิบ สปีดนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมวดเอ่อโหมดควบคุมรถนะคะ ก็สามารถเลือกได้ถึง หก โหมดเลย และกลมๆด้านนู้นจะเป็นในส่วนของ ปรับขับสองขับสี่นะคะ เรียกได้ว่าปรับได้เลย ไม่ต้องหยุดรถนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายสีส้มแบบนี้แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าเลยนะคะ มีโลโก้ Wildtrak อยู่ตรงกลางแบบนี้เด่นชัดมากๆนะคะ อ่าหรูหราที่สุดเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ อัปเกรดบันไดข้างค่ะ เป็นบันไดข้าง Hamer นะคะ รุ่น Shadow แบบนี้สวยมากๆเลยลูกค้านิยมมากๆเลยนะคะอ่าครอบไฟไอ้ครอบมือเปิด ฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ถัดมาในส่วนของ roll bar นะคะ จะเป็น roll bar ที่มีช่องแบบนี้สามารถลูกค้าเนี่ยสามารถผูกสัมภาระได้เลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะทึบเลยอ่าตัวนี้ก็มีช่องไว้สำหรับผูกได้ได้เลยโอเค ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมีครอบไฟท้ายแบบนี้ก็คือจะทำให้ดวงไฟเนี่ยดูคมชัดเด่นชัดมากขึ้น ในส่วนของตรงนี้จะเป็นระบบใบเขาเรียกว่า blind spot นะคะ เวลามีรถมาประมาณนี้ก็จะไปเตือนที่กระจกมองข้างทำให้เราเนี่ยเตือนว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือสร้างความปลอดภัยในการขับขี่อีกเช่นเดียวกันค่ะ ครอบฝาท้ายนะคะ FORD สีขาวมุกแบบนี้ เว้นโลโก้ตรงกลางนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีกล้องถอย กล้องตรงนี้นะคะ ก็จะมีเส้นให้ด้วยเวลาเราถอยหักพวงมาลัยก็คือเส้นหมุนตามพวงมาลัยเลยนั่นเองค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นการติดสติกเกอร์เสริมคำเข้าไปนะคะคำว่า Ranger แบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเด่นมากขึ้น ถ้าเราไม่ติดสติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นคำว่า Ranger ที่เป็นแบบอ่อนๆนะคะอ่ะตัวนี้กันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กเลย ก็คือเปลี่ยนใหม่ มีไฟเอ่อสองป้ายทะเบียนด้วย แล้วก็ตัวนี้ปากนกแก้วนะคะ ห่วงโอเมก้าลากจูงค่ะ ติดตั้งให้สองห่วงตาม step เลยลากจูงได้จริงนะคะ เซ็นเซอร์ถอยก็มีมาให้ก็คือเซ็นเซอร์เนี่ยมีให้หน้าหลังเลย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นขับสี่ใช่ไหม มีกล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคันด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถหนึ่งรอบนะคะว่า ตัวนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วเนี่ยเป็นขาวมุกเนาะตัดกับดำสวยลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Ford Wildtrak ป้ายแดงอยู่นะคะ ก็ติดต่อมาหาแมวเหมียวในช่องทาง Inbox ได้เลยนะ หรือว่าโทรมาก็ได้ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมวเหมียวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย